สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่านะคะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันวันศุกร์สดใสค่ะ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมี่วิรัตมหาและพี่กุ้งณภพรตอพลค่ะ
ค่ะก็ทักทายคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่านะคะวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามรับชมรายการผ่านทางทีวีที่บ้านก็กดไปที่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ก็ติดตามกันได้เลยผ่านทางแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของทีวีอีสานนะคะพิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT UBON ค่ะหรือว่าจะติดตามรายการต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันที่ช่อง YouTube ของทีวีอีสานนะคะเพียงแค่พิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT สิบเอ็ด อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นมากๆเลยโดยเฉพาะใครที่โดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่สมัครโครงการเขาเรียกว่าไปออกแคมป์ต่างประเทศนะคะหรือว่า
ค่ะ อา
ODOS นั่นเองนะคะก็ถือว่าขยายในระยะเวลาของการเปิดเนี่ยมาถึงสักประมาณ สิบหก มิถุนายนอันนี้เป็นรอบแรกแล้วก็มีอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกอีก
อื มค่ะ
part สองที่จะเป็นเด็กในระบบ สเต็มเนี่ยนะคะมาสมัครเข้าร่วมแล้วก็ให้แต่ละโรงเรียนคัดเลือกนะคะอีกสองคนสำหรับโรงเรียนที่มีการคัดเลือกนี้นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปเมืองนอกต้องฟังเลยนะคะโครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ เรื่องของอนาคตนี่คุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องฟังด้วยนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงความรู้สู่ชุมชนตอนโควิด สิบเก้า ยังไม่หายป้องกันไว้ปลอดภัยกว่า วันนี้เรื่องสุขภาพก็มีมาฝากเหมือนกัน รวมถึงครม.อนุมัติมาตรการจูงใจนี่เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็ต้องช่วยกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ค่ะ
แต่มาตรการต่างๆรัฐบาลก็ต้องมีการพูดคุยออกมาเข้าสู่หน้าเก็บเกี่ยวชาวไร่อ้อย ต้องมีแรงจูงใจให้เก็บเกี่ยวอ้อยแบบเก็บเกี่ยวแบบสดไม่เผานะคะ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน เอฟ วัน ปี เจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี เจ็ดสิบห้า โอ้โห เรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว รวมถึงเรื่องของสปอร์ตกีฬาแบบนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะประเด็นที่จะต้องจับตาแล้วก็ติดตามนั่นก็คือเรื่องของ พื้นที่ชายแดนที่อาจจะใช้คำว่ามีข้อพิพาทกันนะคะที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีรวมทั้งพื้นที่ชายแดนอื่นๆนะคะซึ่งทางประเทศไทยของเราเองก็มีการติดตามแล้วก็
ค่ะ
รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของไทยด้วยล่าสุดตอนนี้นะคะทางท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางนะคะมามีกำหนดการเดินทางที่อุบลราชธานีในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ มิถุนายนด้วยนะคะส่วนรายละเอียดเรื่องของการอัปเดตในหน่วยงานต่างๆนะคะองค์กรต่างๆที่มีเขามีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้วันนี้เราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะคะติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่มาพบปะพี่น้องประชาชนที่อุบลราชธานีในช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะรวมทั้งเรื่องของสินค้าด้วยว่าเขามีการส่งสินค้าแล้วก็การจัดส่งในเรื่องของเศรษฐกิจชายแดนอย่างไรกันบ้างนะคะโดยทางกรมการค้าภายในก็มีการเร่งกระจายสินค้านะคะโดยทางอธิบดีกรมการค้าภายในท่านเองท่านก็มั่นใจนะคะปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาไม่กระทบเรื่องของผักแล้วก็ผลไม้ไทยเพราะว่าเตรียมเรื่องของมาตรการรองรับการกระจายสินค้าภายในประเทศไว้แล้วนะคะอันนี้ก็ในส่วนของกรมการค้าภายในนะคะท่านนายกเองก็เรียกหน่วยงานความมั่นคงหารือโฆษกรัฐบาลก็บอกว่าท่านนายกเองก็เรียกหน่วยงานความมั่นคงหารือในขณะที่ท่านผบทบแล้วก็ผบ ทางทรนะคะก็ติดตามกิจการต่างประเทศมีการส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมด้วยแล้วก็มีคลิปเสียงด้วยนะคะของท่านนายกที่ว่า หลุดออกไปที่มีการพูดคุยกับทางกัมพูชา
อา ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการปล่อยคลิปนั้นออกมาท่านนายกเองก็ออกมาแถลงในเรื่องนี้แล้วก็กราบขอโทษขออภัยกับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะคะท่านบอกว่าถือเป็นภัยคุกคามด้วยนะคะซึ่งที่สำคัญเขาบอกว่าการแถลงขออภัยปมคลิปเจรจากับฮุนเซนก็ถือเป็นภัยคุกคามและตอนนี้ทางประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับกองทัพนะคะและก็ไม่ใช่เวลาที่คนไทยจะมาทะเลาะกันนะอันนี้ท่านนายกท่านก็บอกนะคะส่วนศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็ยืนยันไทยไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่กัมพูชานะคะและไทยก็ใช้โดรนขุดคูเลตนะคะดำเนินการบนพื้นที่อธิปไตยไทยไม่ได้ลุกล้ำน่านฟ้าและก็แผ่นดินกัมพูชาและไม่ได้ละเมิด
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตามที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะและนอกจากนั้นค่ะก็ทางการต่างประเทศเองก็เรียกทูตกัมพูชามาพบนะคะแล้วก็ออกหนังสือประท้วงด้วยนอกจากนั้นค่ะทางการต่างประเทศก็ออกหนังสือประท้วงคลิปสนทนาระหว่างนายกและก็ฮุนเซนบอกว่าชี้ผิดหลักปฏิบัติสากลทำลายความเชื่อใจระหว่างกันนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตในแต่ละ
ซึ่ง
เรื่องราวต่างๆที่เราเอามาร้อยเรียงให้ฟังว่าแต่ละหน่วยงานหลังจากที่เกิด
อา
ข้อพิพาทขึ้นตรงนี้ที่ช่องโหว่อุบลราชธานีหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างไร แล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรก็เลยเอามาร้อยเรียงกันแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะเหมือนการยืนยันความมั่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ทราบว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวต่างๆที่อาจจะมีการบิดเบือนนะคะท่านรองภูมิธรรมนะก็ยังบอกว่ากองทัพพร้อมทำงานนะคะภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารปิดประตูรัฐประหารบอกทหารพร้อมโต้ กับกัมพูชาตามสถานการณ์คือถ้าสมมติว่าสถานการณ์มีการอัพเรื่องของความรุนแรงหรืออะไรจริงๆไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นแต่ถ้าสมมติว่าถามถึงความพร้อมทางกองทัพก็พร้อมที่จะรับข้อสั่งการต่างๆก็คือทำงานไปในแนวทางเดียวกันนะคะทำงานร่วมกันท่านนพดลยันว่านายกปกป้องผลประโยชน์ของชาติคือทุกวันนี้มันมีเรื่องของกระแสออกมาพอมีคลิปหลุดออกไปหลายคนก็มองว่ารัฐนายกอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่านะคะทาง
ค่ะ
นพดลปัทมะสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันว่านายกปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติวอนให้โอกาสท่านนายกได้พิสูจน์ตัวเองนะคะส่วนกรรมาธิการทหารนะก็ออกแถลงการขอให้นายกลาออก เรื่องนี้นะคะต้องมีการพูดคุยกันเพราะว่าทางคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาออกแถลงการฉบับที่สามเรื่องเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งอันนี้เราได้เรียงทำลายให้เห็นว่าเมื่อวานนี้สิบเก้ามิถุนายนมีอะไรบ้างนะคะส่วนทางกัมพูชาสั่งปิดช่องอานม้าอันนี้ก็ไม่แจ้งเราล่วงหน้านะคะฝ่ายความมั่นคงน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเผยว่า
ค่ะ
สั่งปิดช่องอานม้าที่ตำบลโซ่งอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแล้วก็ห้ามประชาชนข้ามแดนไปซื้อสินค้าเมื่อเช้าดูข่าวอยู่ค่ะพี่กุ้งคือได้รับผลกระทบมากเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรบางคนเตรียมสินค้าที่จะไปแลกไปเปลี่ยนไปขายกันต้องขนกลับเพราะว่าเอ้ากัมพูชาปิดเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้มาก่อนเพราะไม่แจ้งล่วงหน้ามาก่อนนะทางจันทบุรีตราดงดบินโดรนในพื้นที่ราชการนะคะเรื่องนี้ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดขอความร่วมมืองดบินโดรนในพื้นที่ราชการและเขตห่วงห้ามทุกประเภทที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติก็คือปกติแล้วอาจจะมีงานมีนู่นมีนี่เราจะบินโดรนได้นะคะแต่ทุกวันนี้อาจจะต้องของดก่อนเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเป็นโดรนของใครอะไรยังไงนะคะฝั่งเขาฝั่งเราเราจะได้เตรียมรับมือได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าทุกคนก็จะรักชาติรักประเทศของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะในช่วงบ่ายท่านนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการนะคะ ลงพื้นที่ที่ฐานปฏิบัติการมรกตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งก็จะเดินทางมาพร้อมกับนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชนะคะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางจังหวัดด้วยนะคะ เดินทางติดตามสถานการณ์พื้นที่ไทยกัมพูชา วางแนวการนะคะ วางแนวทางในการที่จะดูแลความมั่นคง แล้วก็กำหนดมาตรการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ แล้วก็จะพบปะมอบสิ่งของบำรุงขวัญกำลังใจกับกำลังพลกองกำลังสุรนารี โดยมีพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สอง เป็นผู้รับมอบเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลนะคะ ซึ่งก็สามารถติดตามการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีได้ในทุกช่องทางของสื่อกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็
ค่ะ
จะมีการติดตามทำข่าวแล้วก็คงจะมี ภาพต่างๆออกมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนั่นเองนะคะ
ค่ะสำคัญก็คือทุกวันนี้คนไทยเราก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพี่ทหารนะคะแล้วก็ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องนะคะไม่ว่าสิเป็นอุบลหรือว่าในพื้นที่จังหวัดอื่นๆในเจ็ดจังหวัดที่ติดกับแนวชายแดนของไทยกัมพูชานะคะก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันนะคะสถานการณ์ตอนนี้ก็คือยืนยันแล้วท่านนายกยืนยันแล้วคณะทำงานยืนยันแล้วว่ารัฐบาลกับกองทัพทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามภารกิจของท่านนายกวันนี้เดี๋ยวมีการอัปเดตค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะพาหนังสือนาคสร้างชุมชนคว้าที่หนึ่งในเวทีออสการ์อาหารโลกนะคะประเภทการทูตด้านอาหารถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อความงดงามจากอาหารถิ่นสู่ระดับโลกเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ เรื่องนี้นี่ค่ะที่ถือธงชาตินั่นครูขาบนะคะที่เราเคยรู้จักกันนะคะครูขาบนี่คือเป็นบุคคลที่สร้างสรรค์เรื่องของ
ค่ะ
โลคอลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพื้นๆแต่สามารถยกในเรื่องของศิลปะถ่ายทอดได้อย่างสวยงามไม่มีใครไม่รู้จักครูขาบนะณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรเข้ารับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของโลกนะคะจากหนังสือนาคสร้างชุมชนในการประกวดเวทีออสการ์อาหารโลกนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงลิสบอนนะคะสาธารณรัฐโปรตุเกสโดยหนังสือนาคสร้างชุมชนได้รับรางวัลชนะเลิศในประเภท Culinary Diplomacy ขออภัยค่ะ Culinary Diplomacy นะคะหรือว่าการทูตด้านอาหารสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการจัดทำหนังสือนาคสร้างชุมชนเพื่อใช้เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนาคในสังคมไทยสู่การต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่เด็กเยาวชนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมหนังสือที่คุณผู้ชมเห็นนะคะได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ เยาวชนและบุคคลทั่วไปได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนาคในวัฒนธรรมไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันจนได้รับการประกาศให้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติในประเภทสัตว์ในตำนานเพื่อเผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวตามวัฒนธรรม อาหารพื้นถิ่นผลิตภัณฑ์ชุมชนผลงานของศิลปินร่วมสมัยที่เกี่ยวกับนาครวมทั้งใช้เป็นแหล่งค้นคว้าอ้างอิงข้อมูลที่มีเนื้อหาและก็รายละเอียดวัฒนธรรมไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะจนเนี่ยแหละค่ะรวบรวมได้อย่างสมบูรณ์สามารถนำไปใช้ประโยชน์และขยายผลต่อไปได้ในอนาคตมาดูเนื้อหากันบ้างนะคะเนื้อหาก็คือมีสิบเรื่องราวที่น่าประทับใจ สร้างแรงบันดาลใจจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่เชื่อมโยงกับเรื่องของนาคนะคะ โดยบุคคลที่นำเสนอล้วนให้มุมมองและแง่คิดมากมายในการพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้เป็นต้นแบบ เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความร่วมสมัยแนวคิดนะคะ local สู่เลอค่านั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ที่สำคัญบุคคลเหล่านี้ล้วนทำอาชีพด้วยใจรักมีความสุขและจิตอาสาในการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาชุมชนให้มั่นคง มั่งคั่ง และก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ สามารถไปดูคูขาบได้ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่บึงกาฬไหมคะ คูขาบนะคะ ก็จะเหมือนเป็นชุมชน มีบ้านเรือนทรงไทยที่อนุรักษ์และที่สำคัญสีเอกลักษณ์ก็คือต้องเป็นสีแบบสดใสสะท้อนแสงนะคะ ใครไปเที่ยวหรือว่าใครที่รู้จักครูขาบก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะก็ไปติดตามกันนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันจะพาทุกคนมาดูเรื่องของการที่ส่งเด็กไทยไปเมืองนอกกันหน่อยนะคะเชื่อว่าจริงๆหลายคนน่าจะมีการอาจจะไปสมัครกันแล้วคนที่อยู่ในเงื่อนไขนะคะที่อายุไม่เกินสิบเก้าปีน้องๆเยาวชนที่เรียนอยู่ในระดับช่วงม.ปลายไปจนถึงในระบบปวช
อ่านี่ ค่ะ อื ม
ปวส หรือว่าอาชีวะก็ได้ไม่เกินสิบเก้าปีสมัครได้เลยผ่านแอปทางรัฐนะคะล่าสุดตอนนี้นะคะก็มีการเปิดรับสมัครน้องๆแล้วนะคะตอนนี้เขาเรียกว่าครอบคลุมทั้งหกร้อยสองสถานศึกษาแต่ว่าต้องเป็นน้องๆที่ศึกษาอยู่ในสายสเต็มนะคะซึ่งก็รับสมัครไปจนถึงสี่กรกฎาคมค่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะในเรื่องนี้ทางรัฐบาลมีการเร่งขับเคลื่อนโครงการทุนการศึกษาเพื่อที่จะขยายโอกาสแล้วก็พัฒนาประเทศหรือว่า
ค่ะ อืมสะดวกมาก
ODOS นะคะหลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมอบทุนการศึกษาจำนวน เจ็ดพันสองร้อย ทุนระยะเวลาดำเนินโครงการก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะสนับสนุนให้เด็กแล้วก็เยาวชนที่เก่งแต่ขาดโอกาสนะคะทั้งระดับม.ปลาย ปวช ปวส และปริญญาตรีที่มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในสาขาสเต็มทั้งในและต่างประเทศเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วก็นำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศสำหรับนะคะผู้ที่รับทุนในรุ่นแรกก็ให้พิจารณารับนักเรียนจากครอบครัวยากจนก่อนเลยนะคะเป็นอันดับแรกเพราะว่าเขาก็จะขาดโอกาสในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ต้องมีเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะความประพฤติดีสุขภาพสมบูรณ์และผู้ปกครองยินยอมให้เดินทางไปศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศแต่เนื่องจากว่าการเปิดรับสมัครในปีนี้เวลาค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดก็ขอให้สถานศึกษาทั้งหกร้อยสองแห่งเสนอชื่อนักเรียนของแต่ละแห่งได้ไม่เกินสองคนและคุณครูนะคะผู้บริหารโรงเรียนก็คือผู้ที่รู้จักเด็กๆดีที่สุดนะคะและส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการส่งต่อโอกาสนี้ก็คือเด็กๆนะคะต้องไป
อืมค่ะ
ให้เด็กได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาด้วยแล้วก็เปิดโอกาสให้สมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง สี่ กรกฎาคมนะคะ หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ของกสศเว็บไซต์ ยู เอ ที นะคะ scholarship นะคะ
อืม
อี อี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็
ค่ะ
สมัครกันได้เลย คือจริงๆแล้วทางทางผู้จัดเขาเองเนี่ยเขาก็อยากจะให้โรงเรียนเป็นคนคัดเลือกเพราะว่าคุณครูเองก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นยังไง
อืม ค่ะ
สถานะครอบครัวเป็นอย่างไรการเรียนเป็นอย่างไรนั่นเอง
เหมือนกรองให้แล้วในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นหนึ่งในนโยบายนะของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตรให้ความสำคัญอย่างยิ่งค่ะในฐานะกลไกความเหลื่อมล้ำลดความเหลื่อมล้ำนะคุณผู้ชมลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและสร้างกำลังคนคุณภาพที่ประเทศต้องการในระยะยาวซึ่งโครงการ โอ ดอส นี้นะคะได้รับมติครม.เห็นชอบเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเป้าหมายก็คือคือเพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้เก่งที่เก่งแต่ขาดโอกาสได้มีช่องทางเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในสาขา สเต็ม ประกอบด้วยมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะวิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตรัฐบาลเปิดโอกาสให้นักเรียนจากครัวเรือนที่มีรายได้น้อยมีโอกาสศึกษาต่อตั้งแต่สำเร็จการศึกษาในภาคบังคับก็คือม สาม นั่นเองจนสำเร็จการศึกษาในระดับม.ปลาย ปวช ปริญญาตรี รวม เจ็ดถึงแปด ปีทั้งในและต่างประเทศได้เต็มศักยภาพสุดความสามารถเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาพัฒนาประเทศและเป็นการแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศที่มีเด็กช้างเผือกจำนวนมากกว่า สองหมื่น คนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาหลังสำเร็จการศึกษาภาคบังคับนะคะซึ่งรัฐบาลตั้งเป้ามอบทุนรวม เจ็ดพันสองร้อย ทุนในช่วงงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แบ่งออกเป็น สาม ประเภทค่ะก็คือทุนระดับม.ปลาย ปวช ในประเทศนะจำนวน สี่พันแปดร้อย ทุนดำเนินการโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศ ทุนระดับปวส และปริญญาตรีในต่างประเทศนะคะจำนวน สองร้อย ทุนดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือสำนักงานกพค่ะโดยมีประเทศปลายทางก็คือสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียทุนระดับปริญญาตรีในประเทศนะคะจำนวน สองพันสองร้อย ทุนค่ะดำเนินการโดยสำนักงานปลัดกระทรวงการศึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสปอวผ่านระบบ ที แคช นะคะแล้วก็จำกัดรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนด้วยนะคะพี่กุ้งเท่าไหร่คะ
ค่ะ อยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็เงื่อนไขการชดใช้ทุนสำหรับทุนการศึกษาระดับปวสต่างประเทศ และปริญญาตรีทั้งในและต่างประเทศ ก็คือเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จะต้องทำงานในประเทศไทย โดยสามารถเลือกปฏิบัติงานได้ทั้งหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะคะ ซึ่งก็ขอย้ำอีกทีค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่ สิบ มิถุนายนไปจนถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทางเว็บไซต์ กสศ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ ที ดอท สกูลาชิพ ดอท อี อี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด ต่อ หนึ่งหนึ่ง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ
โอ้โฮ
ก็โอกาสมาถึงแล้วค่ะทุกคน
ค่ะ
แต่ว่าน้องๆคนไหนที่จะเข้าไปร่วมโครงการนี้นะคะ คุณครูก็อาจจะมีการคัดเลือกแหละนะคะ เพราะว่าเกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า
อืม
สามจุดศูนย์ นะคะ
ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พาผู้ชมไปติดตามความรู้สู่ชุมชนตอนโควิด สิบเก้า ยังไม่หายป้องกันไว้ปลอดภัยกว่าและเดี๋ยวเข้ากลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้ากันต่อค่ะ
โควิด สิบเก้า ยังไม่หาย ป้องกันไว้ปลอดภัยกว่า รู้หรือไม่ว่าโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่หาย ป้องกันไว้ปลอดภัยกว่า เพราะยังพบผู้ป่วยต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเปิดเทอม เสี่ยงระบาดมากขึ้นในสถานที่แออัด เช่น รถโดยสารสาธารณะ โรงเรียน โรงพยาบาล ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ วิธีป้องกันตัวง่ายๆ ด้วยการ สวมหน้ากากเมื่อมีอาการไข้หรือไอ หลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วยทางเดินหายใจ ล้างมือบ่อยๆ ตรวจ เอ ที เค หากสงสัยว่าป่วย รีบพบแพทย์หากผลเป็นบวก สงสัยสอบถาม โทร สายด่วน กรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง กรมประชาสัมพันธ์
ที่นี่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี มาเล่นน้ำให้ชุ่มใจ สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมกลางแจ้ง พักผ่อนสบายๆกับครอบครัว วิวดีดี มุมถ่ายรูปก็เพียบ สายโซเชียลก็ happy แชร์ช็อตเด็ดทุกมุม กินก็ฟิน ของอร่อยพื้นถิ่นก็เพียบ คนอุบลยิ้มแย้มต้อนรับทุกคน เที่ยวเขื่อนสิรินธรได้ทั้งความรู้ สาระ ความบันเทิง พร้อมชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขื่อนสิรินธรเที่ยวให้สุด หยุดที่นี่เลย
โอ้โห กระเป๋าแบรนด์เนมราคาถูกสุดๆไปเลยอ่ะ ฉันว่านะ ซื้อเลย ถ้าซื้อตอนนี้นะ แกน่ะจะเหลือตังค์ช้อปปิ้งอีกเยอะเลย
หยุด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 แน่ใจแล้วเหรอ ร้านปลอมหรือเปล่า ราคาถูกไปไหม เข้าไปเช็คก่อนได้ที่เว็บไซต์
ซื้อเลย ฉันเชียร์
ก่อนจะซื้อของออนไลน์ทุกครั้ง อย่าลืม ดูชื่อผู้ใช้ว่าน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ดูจำนวนผู้ติดตาม คอมเมนต์ แท็กรีวิว ดูการอัปเดตล่าสุดของร้านค้า เช็คชื่อบัญชีโอนเงิน ขอก่อนโอน แล้วนำไปเช็คที่เว็บไซต์ blacklistseller ดอท คอม อย่าลืมเช็คก่อนช็อปเพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
กลับมาติดตามรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะผู้ชมอย่าพลาดนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกนะคะว่าติดตามภารกิจของท่านนายกได้ในทุกช่องทางของสื่อสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง NBT ของเราด้วยนะคะ แล้วก็เครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายท่านนายกลงพื้นที่มาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีรอติดตามค่ะ กลับมาที่ข่าวของเรานะคะ ไปดูเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันบ้าง ครม.เคาะค่ะมาตรการสร้างแรงจูงใจชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะครม.มีมติอนุมัติมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินมาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี ร้อยละหนึ่งร้อย กรอบวงเงินค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนี่แหละค่ะไปพลางก่อน และมอบหมายมอบหมายให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาทางเลือกการจ่ายเงินให้กับเกษตรกร ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐ ให้ธกสปรับปรุงข้อมูลค่าใช้จ่ายในการดำเนินการภายใต้มาตรการดังกล่าวและให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจัดทำแผนการสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวอ้อยโดยไม่เผาได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เพื่อให้ดำเนินการตามมาตรการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ จากการที่ลักลอบเผาอ้อยนะคะ ก็คืออยากให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ยั่งยืนนั่นเอง ไม่ให้เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยฟังแบบนี้แล้ว รัฐบาลมีโครงการดีๆออกมาช่วยก็ช่วยกันหน่อยนะคะ เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ถือเป็นอีกมาตรการที่จะช่วยให้เราได้มีอากาศดีๆนั่นเองนะคะ
อ่าค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ประเทศไทยต้องบอกว่าตอนนี้เตรียมการที่จะเขาเรียกว่าอยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการเป็นสถานที่ในการแข่งขันนะคะ ฟอร์มูล่าวันนั่นเองนะคะ โดยทางครม.เขาเห็นชอบเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถยนต์ ฟอร์มูล่าวันในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ โดยทางคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบถึงผลการศึกษาความเหมาะสมและก็ความเป็นไปได้ในการจัดการแข่งขันรถยนต์ฟอร์มูล่าวันในประเทศไทย แล้วก็เห็นชอบหลักการให้ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะคะ ฟอร์มูล่าวันเวิลด์แชมเปี้ยนชิพประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งจากผลการศึกษาเบื้องต้นก็จะจัดการแข่งขันอยู่ สาม วันต่อปีนะคะ ก็คือศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ต่อเนื่องนะคะ โดยปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะใช้พื้นที่บริเวณจตุจักรใน แปด พื้นที่หลักนะคะ อย่างเช่น สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สวนจตุจักร แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทย ภายใต้กรอบวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาท แล้วก็จะใช้งบเป็นรายปี แล้วก็จะต้องมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาทุกปี โดยครม.ก็ได้พิจารณาให้ศึกษารายละเอียด โครงการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้ง Formula One Group นะคะ แล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ ซึ่งจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็แฟนกีฬาสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยด้วย แล้วก็ให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการจัดการแข่งขันกีฬาชั้นนำของโลกด้วยนะคะ หรือว่านะคะ World Class Event Hub ในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์กลางในการเป็นสถานที่ในการจัดขันจัดการแข่งขันในระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะ สายความเร็วนี้ไม่พลาดเลยนะคะ
ค่ะ
ต้องติดตาม
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าก็คือชอบมากเลยเรื่องของการแข่งขันกีฬาที่เป็นกีฬาสากล ต้องพูดว่ากีฬาสากลเพราะว่าทั่วโลกเขาก็ชื่นชอบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในรูปแบบของการดึงกีฬาแข่งรถที่สากลเขาสนใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะพี่กุ้ง แล้วก็บอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมอุบลราชธานีของเรามีงานใหญ่สองงานนะคะ
ค่ะ
งานแห่เทียนเข้าพรรษานี่คือคุณผู้ชมรู้อยู่แล้ว แล้วก็อีกงานหนึ่งที่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเนี่ยพี่กุ้งค่ะ
ค่ะ
การที่อุบลราชธานีของเราเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบหก อุบลราชธานีเกมส์นะคะ ก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกช่องทางของสื่อกรมประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวช่วยกันได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ทีมงานบอกว่าลาคุณผู้ชมไปเลยละกันนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ขอให้มีความสุขแฮปปี้กับทุกเรื่อง แล้วก็ขอให้เป็นสุขที่สดใสนะคะ เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ